เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงพลัดพรากกับลูกชายอะครับ
คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งมันมีปัญหากับพ่อเขา พ่อเขาอะจับแม่ไปขังไว้ที่รถ ประมาณ2 วัน แล้วเขาก็ให้กลับบ้าน
อืม
แล้วเขาก็ไปกับแม่ที่บ้านคนเลี้ยงอะ ไปพร้อมกันกับบ้านคนเลี้ยงแต่อีกวันหนึ่งอะเขามารับไป เขามารับไปจากบ้านคนเลี้ยง แล้วก็ไม่เจออีกเลย
ตอนแรก แม่กับ แฟนเก่าเนี่ย อยู่ด้วยกันที่ไหน
อยู่ที่แถว ท่าพระอะค่ะ
อา
บางแคท่าพระอะค่ะก็แต่งงานแล้วก็มีน้องเลยแล้วก็อยู่กินกันมา7 ปี ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากด้วยค่ะจู่ๆเขาก็มารับลูกไปเลย
ด้วยตอนนั้นแฟนของแม่จิ๋มมีอาชีพขับรถบัสทำให้การจะพบเจอกันแต่ละครั้งก็เป็นไปได้ยากนะครับ ยิ่งสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์การติดต่อก็ลำบาก ณ เวลานั้นเธอเลยไม่รู้จะต้องไปตามหาลูกจากจุดไหน
แล้วความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นไง
คือทำอะไรไม่ถูกเลยอะ คือไม่อยากทำงานเลยอะ มันท้อมากเลยอะ แล้วเรารักเขามากอะ ว่าลำบากด้วยกันอะไปไหนก็กระเตงกันไปอะคิดดูหรือขึ้นรถเมล์ก็ ขึ้นไปด้วยกันอย่างเงี้ยไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด คือเลี้ยงตลอด นอนไม่หลับเลยค่ะ คิดมากอะอยากให้เขาเอามาคืนเหมือนกันแล้ว ช่วงนั้นน่ะไม่มีเบอร์โทรไม่มีโทรศัพท์ใช้ด้วยนะช่วงแต่ก่อนเนี้ยคือก็เลยติดต่อเขาไม่ได้ แล้วไปที่อู่รถเขาก็เราก็ไม่รู้จัก ไปไหนก็ไปไม่ถูกตามหาไม่ถูกอ่ะ คือมืดแปดด้านเลยตามหาเขาไม่ถูกเลย เขาเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ เข้าใจเราทุกอย่างค่ะ เป็นเด็กพูดเพราะ เวลาเราสอนอะไรก็ฟัง แต่เขาจะเป็นเด็กที่ไม่รังแกใครก่อน แต่ถ้าโดนรังแกเขาก็เอาคืนเหมือนกันค่ะ
จนกระทั่งหลายปีต่อมาแม่จิ๋มก็มีโอกาสได้เจอกับลูกชายคนนี้อีกครั้ง
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ